งานแถลงข่าวในวันนี้เป็นงานที่พิเศษมาก เพราะว่าทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เองได้รับเกียรติให้เป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งเดียวนะคะ ที่เป็นผู้สนับสนุนหลักของการจัดงาน The Federation of Neuroenterology and Motility Meeting สองพันยี่สิบสี่ นะคะ หรือที่เราเรียกว่า FNM สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ งานนี้เป็นงานประชุมวิชาการระดับนานาชาตินะคะ ด้านระบบประสาทและการเคลื่อนไหวของทางระบบทางเดินอาหารค่ะ
ระบบทางเดินอาหาร ทำงานผิดปกติเนี่ยเป็นภาวะที่เป็นอันดับหนึ่งของคนไข้ที่ไปหาหมอที่แผนกผู้ป่วยนอกเลยก็ว่าได้นะครับ ตั้งแต่ สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ ห้า ในเรื่องของการจัดประชุม คนที่มาในงานเนี่ยพันคนที่บอกว่าเขามีความเชี่ยวชาญในนั้นเนี่ยเราสกัดออกมาร้อยคนนะครับมาเป็น speaker ซึ่งซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความเชี่ยวชาญมาก ร่วมค้นคว้าร่วมวิจัยว่าเราจะรักษาคนไข้ของเราอย่างไร
โรคระบบทางเดินอาหารและตับนะครับเป็นปัญหาที่พบบ่อยและเกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศทุกวัย พบผู้มีอาการผิดปกติ หรือเป็นโรคในระบบทางเดินอาหารและตับมากขึ้นทุกปี เราจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ในโรคระบบประสาทและการทำงานของระบบทางเดินอาหาร เพื่อนำมาพัฒนาประสิทธิภาพการรักษาของเราให้ดียิ่งขึ้นต่อไป
ถามว่ามันจะมีการพัฒนาอะไรบ้างเนี่ยส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นการที่จะมีวิธีการรักษาใหม่ๆหรือว่าเทคนิคการรักษาใหม่ๆ
คือเราจะเอาข้อมูลทั้งหมดที่ผ่านมา สี่ ปีที่เราไม่ได้คุยกันนะฮะเอามาคุยกันแล้วตกผลึกนะครับ เพื่อเป็นแนวทางการรักษา